ลายยางสวยมาก ตัวแก้มยางตัวนี้นะครับเราจะเห็นถึงความสวยงามของตัวแก้มยางเลยนะครับ เพราะว่าแก้มยางเนี่ยเขาจะมีการออกแบบลวดลายนะครับเพื่อปกป้องตัวแก้มยาง ในกรณีที่เราไปปีนไต่พวกหินพวกอะไรอย่างนี้นะครับแก้มยางนี่จะถึงก่อนนะครับก็จะช่วย support พวกหินนะครับความเทพของเขาอย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมเขาก็มีการปั๊มนะครับนี่เลยเป็น Japan เทคโนโลยีแบบนี้ เพื่อเป็นการการันตีคุณภาพนะครับว่าเป็นเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่นจริงๆนะครับแล้วก็จะมี Made in Thailand นี่วิธีสังเกตดูง่ายๆเลยเป็นยางที่ผลิตในประเทศไทย แล้วอย่างที่บอกไปว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมีการแจกหมวกด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากได้หมวก ผมขอแจกง่ายๆแบบนี้เลยดีกว่า ขอแจกสำหรับใครที่เป็นลูกค้าของ KintoTyres ที่ใส่ยาง KinTo Kaiju สอง ตัวนี้ไปนะครับต้องบอกเลยว่าง่ายมากๆ เพียงแค่ถ่ายรูปรถของตัวเองนะครับแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับในแชร์ของผมนะครับเดี๋ยวผมจะทำการแชร์คลิปนี้นะครับลงไปในแฟนเพจของ รถซิ่งไทยแลนด์ นะครับเข้ามาคอมเมนต์นะครับโดยการที่นำรูปนะครับมาเม้นต์นะครับแล้วก็พิมพ์ง่ายๆเลยครับว่าถูกใจอะไรในยาง KinTo Kaiju สอง ตัวนี้สวัสดีครับ ผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับวันนี้นะครับเรามียางดีๆมารีวิวกันอีกแล้วนะครับเป็นยาง All Terrain สำหรับยางตัวนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่พันเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ถือว่าถูกมากๆนะครับแล้วที่ถูกนะคุณภาพก็ยังดีอยู่นะครับเพราะว่ายางตัวนี้นะครับเขาเป็นยางเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่นที่เข้ามาผลิตในประเทศไทย ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องของคุณภาพนะครับถ้าเกิดเป็นยางที่ผลิตในประเทศไทยนะครับยางตัวนี้นะครับเป็นยาง KinTo Kaiju สอง คนที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการรถยนต์นะครับหรือว่าอยู่ในวงการมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยจะรู้จักยางคินโตะอยู่แล้วนะครับเพราะว่ายางคินโตะเนี่ยเขามี สอง รุ่นนะครับที่กระแสตอบรับดีมากๆนะครับนั่นก็คือ วี สามสิบหก นะครับแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่น เอ็กซ์ หกสิบแปด นะครับทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับเป็นยางสปอร์ตนำเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่นนะครับเข้ามาผลิตในประเทศไทยนะครับทำให้ตัวยางเนี่ยมีราคาที่ถูกแล้วก็สามารถจับต้องได้ในคุณภาพที่ไม่ธรรมดานะครับและยางตัวนี้เนี่ยออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์เอาใจคนที่ชอบแบบสายลุยนะครับเพราะตอนนี้ต้องบอกเลยว่าสายออฟโรดสายลุยนะครับสายแคมปิ้งเนี่ยกระแสกำลังมามากๆนะครับยางตัวนี้ก็เลยเข้ามาตอบโจทย์นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกแบบนะครับลายยางสวยมาก ตัวแก้มยางตัวนี้นะครับเราจะเห็นถึงความสวยงามของตัวแก้มยางเลยนะครับเพราะว่าแก้มยางเนี่ยเขาจะมีการออกแบบลวดลายนะครับเพื่อปกป้องตัวแก้มยาง ในกรณีที่เราไปปีนไต่พวกหินพวกอะไรอย่างนี้นะครับแก้มยางนี่จะถึงก่อนนะครับก็จะช่วย support พวกหินนะครับที่จะเข้าไปด้านข้างได้เลย แล้วก็ตัวอักษรที่เราเห็นตรงนี้นะครับเห็นไหมตัวอักษรมีขนาดใหญ่นะครับนี่ใหญ่เนี่ยมันจะทำให้เห็นเด่นชัด แล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าชอบแต่งเอาเป็นแนวโหดๆสวยๆนะครับพอเราได้เห็นตัวอักษรใหญ่ๆแบบนี้นะครับมันจะทำให้ดูเด่นแล้วก็ดูมีอะไรมากขึ้น ที่เราเห็นตัวอักษรเนี่ยเป็นสีฟ้านะครับจริงๆแล้วมันคือสีขาว สีฟ้าเนี่ยมันคือตัวฉาบไว้สำหรับป้องกันผิวนะครับเพื่อไม่ให้สีขาวเนี่ยมันเหลืองนะครับเขาก็ฉาบมาก่อนนะครับผมเห็นบางคนเนี่ยก็จะใช้เป็นสีฟ้าไปก่อนสักพักนึงแล้วพอเบื่อสีฟ้าก็เอาผ้านะครับเช็ดให้เป็นสีขาว หรือว่าถ้าบางคนเนี่ยไม่ชอบสีฟ้าก็สามารถที่จะเอาผ้าเช็ดให้เป็นสีขาวได้เลย นะครับแล้วที่สำคัญเลยสำหรับใครที่ไม่ชอบตัวหนังสือเป็นสีนะครับอยากที่จะให้เป็นสีดำนะครับจริงๆเขามีให้ทั้งสองฝั่งเลยซึ่งมีตัวอักษรเหมือนกันแต่ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นสีดำปกติสามารถที่จะสลับด้านนอกด้านในได้เลยนะครับเพราะตัวหน้ายางเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้ทั้งสองฝั่งนะครับนี่ สวยทั้งสองฝั่งบอกเลยแล้วแต่คนชอบนะครับแล้วก็ตัวอักษรด้านล่างนะครับก็จะมีเป็นคำว่า All Terrain นะครับ T ทับ A แบบนี้นี่แล้วก็ที่สำคัญความเทพของเขาอย่างที่ผมบอกไปว่าเป็นเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมเขาก็มีการปั๊มนะครับนี่เลยเป็น Japan เทคโนโลยีแบบนี้เพื่อเป็นการการันตีคุณภาพนะครับว่าเป็นเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่นจริงๆนะครับแล้วก็จะมี Made in Thailand นี่วิธีสังเกตดูง่ายๆเลยเป็นยางที่ผลิตในประเทศไทยจะมีคำว่า Made in Thailand แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดของตัวยางอยู่ด้านข้างแบบนี้นะครับมีโลโก้ของคินโตะแบบนี้ด้วยนะครับนี่ตัวยางไซส์นี้นะครับจะเป็นยางไซส์สองหกห้า หกห้า สิบเจ็ดนะครับจะเป็นไซส์มาตรฐานที่ทางโรงงานหลายๆโรงงานนะครับออกล้อเป็นขอบสิบเจ็ดมาบางคนเนี่ยไม่อยากที่จะเปลี่ยนล้อแม็กใช่ป่ะสามารถที่จะเปลี่ยนยางตัวนี้อย่างเดียวก็สามารถที่จะไปลุยในพื้นที่ธุรกันดารได้นะครับแล้วก็แถมยังทำให้รถเนี่ยดูหล่อแล้วก็ดูเท่ขึ้นมาด้วยนะครับนี่แล้วก็ตัวลายยางด้านหน้านะครับเราก็จะเห็นเลยว่าร่องการรีดน้ำของลายยางเนี่ยมีทั้งสองฝั่งเลยทำให้ยางตัวนี้นะครับมีประสิทธิภาพในการรีดน้ำที่จะค่อนข้างดีมากๆนะครับและที่สำคัญเลยยางตัวนี้เนี่ยถึงเป็นยาง all terrain นะครับแต่มีความเงียบมากๆเขาได้มีการเคลมไว้แล้วนะครับเขาจะมีสติกเกอร์อยู่ตรงด้านข้างแบบนี้นะครับเป็นสติกเกอร์ Eco Sticker นะครับเขาจะบอกในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับในเรื่องของการรีดน้ำนะครับแล้วก็ในเรื่องของเสียงนะครับซึ่งตัวนี้นะครับความดังเนี่ยเขาอยู่แค่เจ็ดสิบสามเดซิเบลเท่านั้นนะครับต้องบอกเลยว่าสำหรับเจ็ดสิบสามเดซิเบลเนี่ยพอเปรียบเทียบกับยาง all terrain ทั่วไปแล้วเนี่ยถือว่าเงียบมากๆนะครับแล้วก็จะมีสติกเกอร์ด้านบนแบบนี้นะครับเป็นตัวการันตีอีกหนึ่งเสียงนะครับว่าเป็น Japan Technology นี่นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยตัวนี้นะครับเขามีการรับประกันถึงสองปีนะครับ ห้าหมื่น กิโลเมตรแล้วพิเศษไปกว่านั้นนะครับมีการรับประกันทุกกรณีนะครับอีกหนึ่งร้อยวันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นบาดบวมแตกตำนะครับเขารับประกันไปเลยนะครับทุกกรณีเลยนี่แต่เพื่อนๆเนี่ยจะต้องเข้าไปสแกนตัวนี้นะเพื่อลงทะเบียนนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็น คิว อาร์ Code นะครับสแกนเพื่อเข้าไปทำการลงทะเบียนนะครับรับสิทธิ์ warranty สำหรับใครที่ไปซื้อยางตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมบอกทางร้านครับขอสแกนเพื่อลงทะเบียนด้วยนะครับตัวนี้แล้วเดี๋ยวเราจะมีเป็นเว็บไซต์สำหรับเผื่อใครที่ยังไม่ได้สแกนลงทะเบียนนะครับเราจะมีเว็บไซต์ให้ด้านล่างด้วยนะครับสำหรับใครที่ซื้อไปใช้แล้วเพื่อลงทะเบียนรับประกันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นประกันสองปี ห้าหมื่น กิโลนะครับหรือว่าประกันหนึ่งร้อยวันเคลมฟรีทุกกรณีนะครับสามารถที่จะเข้าไปลงทะเบียนได้เลยซึ่งยางตัวนี้อย่างที่บอกว่าสวยมากๆแล้วผมได้เกริ่นมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่ายางตัวนี้เนี่ยราคาถูกมากนะครับราคาเริ่มต้นเพียง สี่พันเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับสำหรับยางตัวนี้นะครับไซส์สองหกห้า หกห้า สิบเจ็ดเนี่ยราคาจะอยู่ที่ สี่พันหกร้อยเก้าสิบ บาทสี่เส้นนะครับราคาแค่หมื่นกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ณที่นี้ผมต้องบอกก่อนว่าแล้วแต่โปรโมชั่นของแต่ละร้านด้วยนะครับแล้ววันนี้จริงๆแล้วอ่ะไม่ได้มียางตัวนี้มาแค่ไซส์เดียวให้ดูนะผมมีมาทั้งหมดห้าไซส์ห้าเส้นเลยนะครับเพราะต้องบอกเลยว่าสำหรับ KintoTyres นะเขาเอาใจสำหรับคนที่ชอบแนวออฟโรดมากแต่เพื่อนๆผมว่าคงเห็นตัวหมวกแล้วนี่ จริงๆวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีหมวกมาแจกสำหรับคนที่ติดตามด้วยนะครับเป็นหมวกของ KintoTyres นะครับนี่เป็นหมวกสีดำเป็นหมวกผ้าจริงๆมีสีขาวกับสีดำนะครับแล้วก็มีการปักคำว่า KintoTyres แบบนี้นะครับนี่แล้วก็จะมีตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นด้านข้างแบบนี้นะครับนี่เป็นหมวกที่สวยมาก นะครับเดี๋ยวเราจะมีแจกด้วยยังไงใครเข้ามาชมแล้วให้ติดตามด้วยนะครับโอเคไปเดี๋ยวไปดูยางไซส์อื่นๆกันต่อนะครับต้องบอกเลยว่ามีมาแบบครบครันสำหรับใครที่เป็นสายออฟโรดนะครับเริ่มจากไซส์นี้เลยนะครับขอบสิบหกนะครับเขาจะมีมาให้ทั้งหมดสองไซส์นะครับไซส์แรกเนี่ยก็คือ สองสี่ห้า เจ็ดสิบ สิบหก ซึ่งยางไซส์นี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นยางติดรถที่มีมาในรถบางรุ่นซึ่งเป็นยางไซส์สองสี่ห้านะครับบางทีเนี่ยต้องบอกเลยว่าหายากนะครับแต่ทางคินโตะเขาทำมาให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่หายางไซส์นี้อยู่นะครับสองสี่ห้า เจ็ดสิบ สิบหกนะครับสามารถซื้อของ KintoTyres ได้เลยนะครับตัวแก้มยางเนี่ยก็อย่างที่บอกไปเขาออกแบบลวดลายได้สวยงามตัวอักษรตัวหนังสือต่างๆนะครับก็พอดีกับตัวไซส์ขนาดของตัวยางแบบนี้เลยอันนี้คือไซส์สองสี่ห้า เจ็ดสิบ สิบหกนะครับราคาตัวนี้แหละที่บอกว่าเริ่มต้นนะครับ สี่พันเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองแล้วก็ไซส์ถัดมานะครับนี่เลยเป็นไซส์ยอดนิยมนะครับก็คือไซส์สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหกนั่นเองนะครับเป็นอีกหนึ่งไซส์ของขอบสิบหกนะครับซึ่งเป็นไซส์ที่ยอดนิยมมากๆนะครับไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่เวลาเล่นขอบสิบหกก็จะใช้ยางไซส์นี้นะครับซึ่งยางไซส์นี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าตัวอักษรเขาเนี่ยเขาจะเป็นตัวอักษรที่ใหญ่ที่สุดนะครับเพราะว่าแก้มยางเขาเนี่ยจะมีความหนามากที่สุดแก้มยางพอมีความหนาเนี่ยผมต้องบอกเลยนะเขามีความนุ่มนวลนี่พอเวลาเรากดเรากดด้วยแค่มือนะครับเราจะเห็นแล้วว่าแก้มยางเนี่ยทำหน้าที่ของเขาแล้วไม่ใช่ว่าแข็งแล้วดีนะครับตัวแก้มยางเนี่ยเพราะจริงๆแล้วแก้มยางเนี่ยมีส่วนช่วยในการ support พื้นผิวถนนนะครับทำให้รถเนี่ยมีความนุ่มนวลนะครับถ้าแก้มยางแข็งเกินไปเนี่ยมันทำให้รถเนี่ยมีความกระด้างมากนะครับแล้วเนี่ยเป็นยางที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะครับใช้ทั้งทางเรียบทางฝุ่นไม่ได้เป็นยางแบบสไตล์ยางมัดแก้มยางจะต้องมีการให้ตัวแบบนี้มันถึงจะมีความนุ่มนวลตัวเนื้อยางจริงๆก็มีความนุ่มแล้วก็มีความเหนียวตามสไตล์ของตัวคินโตะเขาเลยไซส์นี้นะครับไซส์สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหกนะครับราคาอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับถูกมากจริงๆสำหรับยางเขานะครับโอ้โหขนาดเป็นเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่นนะนะครับแล้วก็อีกหนึ่งไซส์อันนี้เป็นไซส์ที่ผมชอบนะครับไซส์นี้จะเป็นไซส์สองหกห้า หกสิบ สิบแปดนะครับซึ่งสำหรับใครที่ชอบล้อแม็กใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับแล้วชอบในการแต่งเบรกนะครับชอบโชว์ล้อแม็กที่แบบว่ามีก้านสวยๆนะครับไซส์นี้เป็นไซส์ที่ตอบโจทย์มากๆนะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบล้อแม็กใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมก็จะใช้ล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับเพราะว่าเราสามารถแต่งเบรกใส่เบรกใหญ่ๆได้ไซส์นี้ก็อย่างที่เห็นครับตัวแก้มยางนะครับก็จะมีความเตี้ยลงมาอีกนิดนึงนะครับบ่งบอกถึงความสปอร์ตรถเราก็จะแบบดูสปอร์ตดูโฉบเฉี่ยวอีกนิดนึงนะครับเห็นไหมนี่ตัวอักษรนะครับอย่างที่เราเห็นทั้งบนทั้งล่างเนี่ยเขาก็จะมีการปรับนะครับเพื่อให้เข้ากับแก้มยางนะครับนี่ไซส์นี้ราคาจะอยู่ที่ ห้าพันเก้าสิบ บาทนะครับต่อหนึ่งเส้นนะเออถูกมากนี่แล้วก็สวยนะครับนี่ดูหน้ากว้างของขอบสิบแปดนะครับจะแบบหน้าจะเต็มและสวยมากนะครับ นี่ แล้วก็อีกไซส์หนึ่งนะครับไซส์นี้ต้องบอกเลยว่าเป็นไซส์ที่เอาใจสายล้อใหญ่ล้อโตไซส์นี้เป็นไซส์ สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ เป็นไซส์สำหรับ เอส ยู วี พี พี วี นะครับเพราะต้องบอกเลยว่าทุกวันนี้ พี พี วี หรือว่า เอส ยู วี ปัจจุบันเนี่ยเขาจะให้ล้อติดรถมาเนี่ยเป็นล้อขอบ ยี่สิบ อยู่แล้วนะครับบางคนเนี่ยไม่อยากที่จะเปลี่ยนล้อนะครับก็จะใช้ยางตัวนี้สามารถไปใส่กับล้อเดิมขอบ ยี่สิบ สวยๆได้เลยนะครับก็ประหยัดงบไปอีกนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องเสียตังค์เปลี่ยนล้อแต่สำหรับใครที่อยากที่จะเปลี่ยนล้อแม็กนะครับแต่ไม่อยากลดไซส์ขนาดล้อแม็กลงมาเนี่ยก็ใช้ไซส์นี้ได้เลยนะครับเป็นไซส์ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับนี่ความบางของตัวแก้มยางเนี่ยกำลังดีเพราะว่าเราจะรู้กันอยู่แล้วแหละยิ่งแก้มยางบางเท่าไหร่มันก็จะยิ่งดูโฉบเฉี่ยวดูซิ่งดูสปอร์ตมากนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ตอบโจทย์นะครับแล้วก็ปกติยางขอบ ยี่สิบ เนี่ยราคาจะแรงมากนะครับถ้าเกิดว่าเป็นยาง all terrain เนี่ยราคาก็ต้องมีแต่แตะหมื่นนะครับแต่สำหรับตัวนี้นะครับราคาถูกมากจับต้องได้อย่างที่บอกนะครับเพราะว่าราคาขอบ ยี่สิบ เนี่ยอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองเป็นอะไรที่ถูกมากนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหายางคุณภาพดีๆนะครับยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นยางที่ผลิตในประเทศไทยแบบนี้นะครับถือว่าตอบโจทย์เลยราคาอย่างที่บอกไปเริ่มต้นแค่ สี่พันเก้าสิบ บาทนะครับแล้วก็ราคาสูงสุดนะครับในไซส์ สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ เนี่ยราคาอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับนี่ถือว่าวันนี้จริงๆเราก็เป็นการเอายางเจ๋งๆเอายางดีๆนะครับเทคโนโลยีที่มาจากประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ผลิตในประเทศไทยเนี่ยเอามานำเสนอเพื่อนๆยางตัวนี้ผมต้องบอกเลยนะว่าเขาเพิ่งเปิดตัวก็จริงแต่ก็มีการขายมีการวางตลาดไปแล้วแต่หลายคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นในโซเชียลกันไปแล้วนะครับแล้วอย่างที่บอกไปว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะมีการแจกหมวกด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากได้หมวกผมขอแจกง่ายๆแบบนี้เลยดีกว่าขอแจกสำหรับใครที่เป็นลูกค้าของ KintoTyres ที่ใส่ยาง KintoKaiju สองตัวนี้ไปนะครับต้องบอกเลยว่าง่ายมากๆเพียงแค่ถ่ายรูปรถของตัวเองนะครับแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับในแชร์ของผมนะครับเดี๋ยวผมจะทำการแชร์คลิปนี้นะครับลงไปในแฟนเพจของ รถซิ่งไทยแลนด์ นะครับเข้ามาคอมเมนต์นะครับโดยการที่นำรูปนะครับมาเม้นต์นะครับแล้วก็พิมพ์ง่ายๆเลยครับว่าถูกใจอะไรในยาง KintoKaiju สองตัวนี้แล้วเดี๋ยวทางแอดมินนะครับจะไปสุ่มจับรายชื่อผู้โชคดีนะครับจำนวนสิบคนนะครับเพื่อแจกหมวกใบนี้สิบใบรอบแรกนะครับในแชร์ของเรานะครับแล้วก็อีกรอบนึงเราจะทำการลงคลิปคลิปนี้นะครับไปในแฟนเพจนะครับแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้เลยในคลิปนี้เลยใต้คลิปนี้เลยมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับพร้อมใส่รูปภาพนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาว่าถูกใจอะไรในยาง KintoKaiju สองตัวนี้นะครับก็จะรับไปเลยอีกสิบใบนะครับเท่ากับเราแจกทั้งหมดยี่สิบใบนะครับก็รับไปเลยวันนี้นอกเหนือจากที่เราจะเอายางดีๆนะครับมาให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้วนะครับเราก็ยังมีของมาแจกด้วยนะครับต้องขอบคุณยาง KintoTyres ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากที่จะได้ข้อมูลเกี่ยวกับยาง KintoTyres นะครับเขาไม่ได้มีแค่เฉพาะยาง all terrain นะเขามียางแนวสปอร์ตนะครับเขามียางทั้งรถเก๋งรถกระบะนะครับมีครบหมดเลยนะครับสามารถเข้าไปติดตามได้ที่แฟนเพจนะครับ KintoTyres นะครับแล้วก็ Instagram นะครับ KintoTyres เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะโทรถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถโทรไปได้ที่ ศูนย์สอง นะครับ หนึ่งศูนย์แปด เก้าสามหนึ่งหนึ่ง นะครับสามารถโทรไปได้เลย สอบถามได้ทุกรายละเอียดนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคาไซส์ยางนะครับแล้วก็ประเภทยางที่เราจะใช้นะครับสามารถโทรไปสอบถามได้เลยนะครับก็อย่างที่บอกไปสำหรับยาง KintoTyres นะเป็นยางที่เป็นเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ผลิตในประเทศไทยด้วยนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจเราด้วยครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับไปแล้วครับสวัสดีครับ